สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงภัทรลดาบุรุษพัฒน์ กุมารแพทย์โรงพยาบาลเฉพาะทางแม่และเด็กแพทย์รังสิตค่ะ วันนี้หมอจะพูดให้ฟังถึงโรคไข้หวัดใหญ่ในเด็กนะคะ โรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยสามารถทำให้เด็กมาด้วยเรื่องอาการไข้สูง มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตัว แล้วก็มีอาเจียน มีท้องเสีย ไอ น้ำมูกนะคะ หรือมีภาวะหอบเหนื่อย เนื่องจากมีปอดอักเสบร่วมด้วยนะคะ นี้ในเด็กเนี่ยนะคะ ยังไม่สามารถฉีดวัคซีน COVID-19 ได้ เพราะฉะนั้นโรคที่หมอคิดว่าควรจะป้องกันไว้ก่อน คือไข้หวัดใหญ่ เพราะว่าถ้าเกิดลูกของท่านมีไข้ เราก็จะสงสัยว่าน้องเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่า หรือว่าเป็นโรค COVID-19 เพราะฉะนั้นถ้าเราฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ป้องกันไว้ เราก็ตัดไปได้หนึ่งโรคนะคะ ว่าอย่างน้อยน้องไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่แน่ๆ รวมทั้งองค์การอนามัยโลกเองนะคะ แนะนำให้ประชาชนทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุ และผู้ป่วยเรื้อรังทั้ง 7 โรค รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปีค่ะ เพราะว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่เราจะเปลี่ยนทุกปีนะคะ เพราะไวรัสไข้หวัดใหญ่สามารถกลายพันธุ์ได้เหมือน COVID-19 ค่ะ จึงแนะนำและเชิญชวนให้ประชาชนทุกคนนะคะ รวมถึงเด็กๆทั้งหลายมาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ประจำปีกันนะคะ แล้วพบกันที่คลินิกวัคซีนของโรงพยาบาลนะคะ สวัสดีค่ะ